รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 648 648 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 648 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 471 471 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 471 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 844 844 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 844 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 245 245 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 245 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
57
57 57 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 57 เมื่อกรรมการทั้ง 6 ท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 032
อุ้ย
761 032761 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก 032761
ครับ เดี๋ยวมาสรุปนะครับ เจ้าแรกเลยนะครับ สรุปเจ้าแรกนะครับเนาะ นะครับ ท่านไหนนี่ครับ นะครับ เจ๊หนึ่งนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับผม สูตรสามพลังของเจ๊หนึ่ง นี่เด้อครับพี่น้องครับ สูตรสามพลังของเจ๊หนึ่งนะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะครับ นะครับ ใครที่ติดตามเจ๊หนึ่งอยู่นะครับเด้อ นะครับ สูตรสามพลังนะครับ เข้าต่อเนื่อง วิ่งก็เข้าต่อเนื่องนะครับ นะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด็กเด่นมา 750 วิ่ง 0 กับ 5 นะครับเนาะ สำหรับสูตรสามพลังเจ๊หนึ่งนะครับ เพิ่นจับคู่ให้สองตัวบนล่างแล้วก็เน้นให้นะครับเนาะ เน้น 50 57 47 นะครับ นะครับ 57 75 นะครับเนาะ จะตรงกับเลขอั้นนะครับผม ตรงกับเลขอั้นนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นเลขสูตรนะครับเด้อ นี่ครับ เลขสูตรบ่ได้ลอกเลียนไผไผนะครับผม ครับ นี่ครับ อ่ะ นะครับ พี่น้อง ใครที่ติดตามนะครับ สูตรสามพลังของเจ๊หนึ่งนะครับเนาะ นะครับ คงจะโชคดีกันไปนะครับผม นะครับ นะครับผม นะครับ สูตรนี้ครับ เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ ที่แอดได้ทำคลิปนะครับ สามงวด สี่งวดนะครับ ก็เข้าทุกงวดเลยนะครับผม งวดนี้เข้าตรงๆนะครับ 57 นะครับ เด้อครับพี่น้องครับ ใครโชคดีกับเจ๊หนึ่งนะครับ นี่ครับ ใครที่ตามเจ๊หนึ่ง นี่ครับ ใครที่ตามเจ๊หนึ่งงวดนี้เข้าตรงๆเลยนะครับ เลขวิ่งก็บ่เคยหลุดนะครับเนาะ เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าทุกงวดนะครับ เลขวิ่งเข้าทุกงวดนะครับผม นะครับ ตามต่อได้นะครับเด้อนะครับ เจ๊หนึ่งในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับ สำหรับสูตรสามพลังนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ งวดก่อนก็เข้า 59 นะครับ งวดนี้ก็เข้า 57 นะครับ สูตรสามพลังของเจ๊หนึ่งนะครับผม นะครับ ใครท่านใดโชคดีนะครับนี่เด้อนะครับพี่น้อง นะครับ โชคดีมีน้ำใจนะครับเนาะ นะครับ งวดนี้เพิ่นฟันเน้นให้แล้วครับ 50 57 47 เสียอย่างเดียวนะครับ ไปถืกแต่เลขดังเลขอั้นเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ ก็ตรงกับเลขอั้นนี่นะครับ เพิ่นให้สามตัว 7 เลขออก 761 พี่น้อง เลขออก 761 ต่อไปนะครับเด้อพี่น้อง ต่อไปเด้อครับที่เข้า อันนี้นะครับผมของเจ๊หนึ่งนะครับเนาะ ที่เพิ่นเน้นให้ของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเนาะ นี่ เข้า 57 ตรงๆ นะครับ สำหรับปู่ผาแดงนะครับเนาะ โอ้ย ปู่ผาแดงเพิ่นให้ 791 ครับพี่น้อง นี่ครับ 791 เด้อนะครับ พี่น้องอย่าฟ้าวหนีนะครับเด้อนะครับ อย่าฟ้าวหนีครับ อย่าฟ้าวหนี เดี๋ยวมาเบิ่งสรุปตัวเลขที่ว่าหม่องใดเข้านะครับ หลักกิโลผีสิงนี่ครับพี่น้อง นี่ 547 นะครับ ท่านใดเอาไปตัดเล่นก็คงจะโชคดีนะครับ สำหรับตัวเลขอยู่หลักกิโลนี่ โอ้ย ตัวเลขอยู่หลักกิโลก็เข้านะครับเนาะ 1661 นะครับ เลขหลักกิโลเข้าเด้อครับ งวดนี้นะครับ เลขหลักกิโลเข้า 16 นะครับ เลขออกอิหยังล่ะ เลขออก 761 นะครับเนาะ อยู่หลักกิโลก็มี 16 นะครับ มีอยู่ 16 16 นะครับ สำหรับเลขหลักกิโลผีสิงนะครับ เข้าก็เข้านะครับเนาะ เข้าอยู่ในหลักกิโลนะครับ ในงวดนี้ นี่ครับ นี่ลุงหมานนะครับ ลุงหมาน ลุงหมานนะครับ งวดนี้ให้ลุงหมานเข้า 16 นะครับเด้อ นี่ครับลุงหมาน ลุงหมานเข้า 16 นะครับ ลุงหมานเข้า 16 เพิ่นฟันเม็ดเดียว 26 แต่ว่าออก 16 ครับ เพิ่นเน้น 26 แต่ไปออก 16 เด้อครับ ก็เข้าอยู่นะครับ สำหรับลุงหมานนะครับ ลุงหมานก็ยังเข้านะครับผม สำหรับลุงหมานเข้าอยู่นะครับ เพิ่นให้วิ่ง 6 นะครับ ล่างวิ่ง 6 บนวิ่ง 8 เพิ่นนะ นี่ครับ สำหรับลุงหมานเข้า 16 นะครับ นี่ครับพ่อใหญ่ตองครับ นี่ครับ พ่อใหญ่ตอง พ่อใหญ่ตองนะครับ หรือว่าฤาษีตองเฝ้าป่าช้านะครับเนาะ นี่ครับฤาษีตองเด้อครับพี่น้องนะครับ เข้าอยู่นะครับเนาะ ฤาษีตองเฝ้าป่าช้า นี่ครับฤาษีตองเฝ้าป่าช้านะครับเนาะ พ่อใหญ่ตองครับ นี่ครับ เข้านะครับ นี่เข้า งวดนี้เข้า รู้สึกว่าจะเข้าหลายคนนะครับ เข้าหลายสำนักนะครับ พ่อใหญ่ตอง ฤาษีตองเฝ้าป่าช้าก็เข้านะครับ ต่อไปครับ ปู่ย่าจำปานะครับ โอ้ย ผิดแต้มเดียวครับพี่น้องนะครับ 58 นะครับ ออก 57 เจ๊นางนี่ครับพี่น้อง ใครที่ตามเจ๊นางนะครับ เด้อนะครับ คงจะโชคดีกันไปนะครับเนาะ นะครับ เสียอย่างเดียวว่าถืกเลขอั้นนะครับเนาะ 257 นะครับ ตรงๆ นะครับ สำหรับเจ๊นางขายไข่นะครับ นี่ครับ นะครับ ท่านใดโชคดีนะครับเนาะ นี่เด้อครับพี่น้องนะครับ เจ๊นางขายไข่นะครับ ตัวเดียวเน้นๆ นะครับเนาะ 257 57 นะครับ เจ๊นางขายไข่นะครับ โชคดีปะเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เสียอย่างเดียวนะครับเนาะ ถืกเลขอั้นนะครับเนาะ 5775 แต่ว่าเจ๊นางเพิ่นให้มานะครับเนาะ 257 นะครับ เข้าตรงๆ นะครับเนาะ 57 ต่อไปนะครับ สำหรับ อ.หนองปรือนะครับ เพิ่นงวดนี้เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 4 นะครับ เน้น 74 14 นะครับ นะครับ จับคู่ให้ 741 71 นะครับเนาะ หลุดนะครับ งวดนี้ อาจารย์หนองปรือเข้านะครับ ให้วิ่ง 5 บนล่างก็ถือว่าเข้านะครับ อ.เมืองเลยนะครับ นี่เข้าอยู่นี่ 57 นี่ครับ นี่ อ.เมืองเลยครับนี่ อ.เมืองเลยเข้านะครับ 57 57 เข้านะครับ อ.เมืองเลยเข้า นี่ครับ เลขซองนี่ครับ นี่เด้อ เลขซอง ซองละ 50,000 นี่ครับ นี่ครับ ของน้องเบลนะครับ หรือว่าของคนศรีสะเกษนะครับเนาะ เข้า 57 เด้อครับพี่น้อง เข้าอีกนะครับผม 57 นะครับ เลขซองประมูลนะครับเนาะ เข้าอีกงวดนี้ แล้วก็ปู่ธุดงค์ ปู่ธุดงค์นี่ครับ เข้า 75 นะครับเด้อ เข้าเลขฝันเพิ่น นี่ครับ ปู่ธุดงค์นะครับเด้อ ปู่ธุดงค์นะครับ เข้า 75 เป็นตัวกลับครับ งวดนี้เข้าหลายเจ้า เข้าหลายสำนักนะครับ นะครับ เลขเซียนก็มีเข้าอยู่นะครับเนาะ แล้วก็มีเลขความเชื่อนะครับ แล้วก็เลขครูบาอาจารย์ วัดกุดแห่มากลับมาอีกแล้วนะครับ วัดกุดแห่กลับมาแล้วนะครับผม เพิ่นให้ 751 752 นะครับ ผิดแต้มเดียวครับพี่น้อง เลขออก 761 นะครับ เพิ่นให้ 751 ตัดเล่นสองตัวก็ 75 71 นะครับ แล้วก็ 51 นะครับเนาะ ก็ถือว่าเข้านะครับ กุดแห่นะครับ กลับมาดังอีกแล้วครับ พี่น้อง ติดตามได้นะครับเด้อนะครับ พี่น้อง วัดกุดแห่เข้านะครับ ที่แน่นอนนี่ครับ จอมปลวกกุมารพี่นำโชคให้อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคเข้าอีกคือเก่าพี่น้องนี่ 7557 ครับ นี่ครับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคครับ ตั้งศาลให้เพิ่นนะครับ ตั้งศาลให้เพิ่นแล้ว หลังจากเพิ่นให้โชคมานะครับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ ให้ต่อเนื่อง ให้โชคต่อเนื่องนะครับ ครับ ถ้าหากท่านใดนะครับ ยังติดตามนะครับ จอมปลวกพี่กุมารนำโชคนะครับ คงจะโชคดีกันไปนะครับ แล้วก็นี่ครับ วัดกุดแห่นะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ เข้ามาแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับ เพิ่งจะเปิดเผยมางวดสองงวดนี่นะครับผม สำหรับวัดกุดแห่นะครับ นะครับ สำหรับอาจารย์นะครับเนาะ เพิ่นจะมีโครงการที่จะสร้างโบสถ์นะครับผม นะครับ ที่วัดกุดแห่เพิ่นจะนะครับ มีโครงการที่จะสร้างโบสถ์นะครับ นะครับ เพิ่นก็ให้โชคมาแล้วครับ สองงวด นี่คือเป็นงวดที่สองครับ งวดนี้ก็เข้านะครับเนาะ ผิดแต้มเดียวครับพี่น้อง 751 ออก 761 นะครับ ต่อไปนะครับ เจ้าพ่อแสงเพชร ไม่เข้านะครับ แม่ชีโดมนะครับ ไม่เข้านะครับผม เพิ่นให้ 194 นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ปู่มาเข้าฝัน อันนี้ปู่คำแสนไปเข้าฝันของพี่แนงนะครับ พี่แนงพี่นาง คนเฝ้าถ้ำนะครับเนาะ นี่ครับ คนเฝ้าถ้ำ พี่แนง พี่นางนะครับ ครับ ปู่ไปเข้าฝันนะครับ ปู่คำแสนไปเข้าฝันพี่แนงพี่นางบอกเลยครับนี่ 507 ก็ตัดสองตัวก็มี 75 นะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็มี 75 อย่าง 79 70 นะครับผม สำหรับพี่แนงพี่นางครับ งวดนี้เข้านะครับ งวดนี้ถือว่าเข้าหลายสำนักเด้อครับพี่น้องครับ เข้าหลายสำนัก แล้วก็อันนี้อย่างน้อนี่ พี่อย่างน้อนี่ พี่อย่างนี่ นี่
พี่ทัศน์
โอ้ พี่ทัศน์ พี่ทัศน์อยู่ที่กระท่อมนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ กระท่อมสูงนะครับ พี่ทัศน์นะครับ บอก 219 116 นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับเนาะ นะครับ พี่ทัศน์ที่อยู่กระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับ พี่ทัศน์ ปู่มาบอกนะครับผม ปู่จำลองครับ ผิดแต้มเดียวอีกแล้วครับ พี่น้อง เพิ่น ปู่จำลองเราให้ 627 นะครับ เลขออก 761 นะครับ นี่นะครับ ผิดแต้มเดียวอีกครับ ปู่จำลองนะครับ ผิดแต้มเดียว ผิดแต้มเดียวนะครับ ปู่จำลองผิดแต้มเดียว นี่ตัวไหนอีกเนาะ อันนี้ปู่ประทายหลุดนะครับ ไม่เข้า ตาทองสุข นี่ครับ พ่อใหญ่ 500 ล้านนี่ครับนี่ เข้าของลาวอีหลีเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นลาวขี้คุยขี้โม้นะครับ ลาวเป็นคนแบบนั้นเองนะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าลาวนะครับ ว่าแม่นลาวเมาเหล้าบ่พะนะ บ่แม่นเด้อครับ ลาวเป็นผู้เฒ่านะครับ ลาวก็เว้าแบบนั้นเองนะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับ บ่แม่นแต่ผู้เฒ่ารุ่นสงครามโลกครั้งที่สองพุ้นบ่ลาว <laughs> นะครับ พ่อใหญ่ฉายาไม้ซัวหำล่ะครับพี่น้อง พ่อใหญ่ตาทองสุข งวดนี้ลาวเข้าอีกครับพี่น้อง งวดนี้ลาวให้ฟันไป 500 ล้าน งวดหน้าลาวแม่นสิ 1,000 ล้านบ่ครับพี่น้อง ตาทองสุขนี่นะครับ มีแต่คอมเมนต์ว่าลาวเนาะ ว่าลาวขี้คุยพะนะ บ่แม่นเด้อครับเด้อครับ ลาวก็นะครับ ผู้เฒ่านะครับเนาะ ลาวก็ว่าแบบนั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับเนาะ นะครับ ดีแล้ว ลาวให้เป็นแนวทางให้นะครับ งวดนี้ลาวนี่ครับ 53 57 63 67 54 64 นะครับ เข้าอีกคือเก่านะครับ ครับ ตาทองสุข 500 ล้านเปอร์เซ็นต์ เข้านะครับเนาะ นะครับ ตาทองสุขเข้าเด้อ นะครับ คงจะโชคดีกันนะครับเนาะ 751 นะครับ นะครับ ผิดแต้มเดียวครับพี่น้อง นะครับ ผิดแต้มเดียว ผิดแต้มเดียวนะครับ เพิ่นให้ 751 มานะครับเนาะ ไปบักใหญ่เมือกเลิกเลยมื้อนั้นนะครับเนาะ นะครับ ผม งวดนี้เข้าตรงๆ เลยนะครับ สูตรสามพลังของเจ๊หนึ่งนะครับ งวดนี้เข้าตรงๆ นะครับผม นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัย โรคโควิดนะครับผม นะครับ ไปไหนมาไหนสวมแมสนะครับ ล้างไม้ล้างมือนะครับ พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม ในงวดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ